คุณหมอมาแล้ว มาแล้วมาหาถึงบ้านถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัวก็ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลารอคิวคอยยาหรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุขอโรคยาปรมาลาภา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลินิกชาวบ้านนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสได้ร่วมมือกันจัดขึ้นนะคะกับทางกรมการศึกษานอกโรงเรียนค่ะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตของเด็กโดยตรงเลยนะคะซึ่งก็คงจะมีสาเหตุหลายอย่างค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูนะคะต่างมุมมองหรือว่าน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 าทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดกันก่อนค่ะ
การเลี้ยงลูกสมัยนี้นะคะทุกคนพ่อแม่เนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยตัวเองเนี่ยจะหาเวลาให้กับลูกโดยโดยที่บางครั้งทำกิจกรรมร่วมกันคือบางทีให้ลูกช่วยถูบ้านบ้างนะคะแล้วก็ช่วยทำงานบ้านบ้างแล้วพอว่างๆเนี่ยก็ชวนลูกไปวัดบ้างไปทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไม่ให้เขาเอาเวลาว่างเนี่ยไปหมกมุ่นกับเรื่อง ที่ว่าเป็นสิ่งที่จะดึงดูดเข้าไปในทางที่ไม่ดีค่ะเล่นเกมเหมือนกันฮะเราก็ต้องกะเกณฑ์ให้เขาเล่นว่าเออกี่ชั่วโมงกี่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปห้างอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ลูกเล่นได้ของกี่อย่างอะไรแบบนี้ฮะจะกะเกณฑ์ถ้าเขาเกิดติดใจในขออีกได้ไหมบอกต้องเป็นคราวหน้า
ผมอยากจะ ฝากเชิญชวน น้องๆทุกคนฮะหรือ ผู้ที่ กำลังต่อสู้กับชีวิตเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดครับ อยากให้หันมาออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วก็ให้ความร่วมมือกับ สังคมด้วยการ เล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรก็ได้ฮะเราจะได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เราจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปอยู่ใน อบายมุขที่เป็นภัยต่อชีวิตและก็สังคมของประเทศชาติด้วย
ค่ะนั่นก็เป็นนานาทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะที่เราควรจะเร่งกันแก้ไขแต่ก็มีปัญหาอื่นๆอีกหลายๆปัญหาค่ะโดยเฉพาะกับเด็กๆนะคะปัจจุบันนี้เด็กๆอาจจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆนะคะบางคนเกเรหนีเรียนไม่อยากไปโรงเรียนหรืออาจจะมีพฤติกรรมต่างๆนานาซึ่งตรงนี้คงจะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่จะต้องหันมาดูแลเอาใจใส่นะคะให้ความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กๆมากขึ้นนะคะเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ลดความรุนแรงกันได้นะคะซึ่งวันนี้ล่ะค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์นะคะซึ่งท่านเป็นจิตแพทย์จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นของกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เด็กๆเนี่ยนะคะก็จะมีพฤติกรรมกันแปลกๆมากขึ้นซึ่งบางทีเนี่ยอย่างอย่างตัวดิฉันเองเป็นแม่แล้วก็มีการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกสมาธิสั้นเอ๊ะทำไมลูก
ค่ะ
ไม่เข้ากลุ่มกับคนอื่นเอ๊ะทำไมลูกเป็นออทิสติกหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยากจะเรียนถามคุณหมอค่ะว่าปัจจุบันนี้ทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับเด็กได้ได้ง่าย
ค่ะ
ง่ายกว่าเมื่อก่อนหรือว่าเป็นเพราะว่าพ่อแม่ใส่ใจมากขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
เป็นทั้งสองอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ในบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
อย่างเกี่ยวกับเรื่องของโรคออทิสติก โรคสมาธิสั้นเนี่ยเรามีองค์ความรู้เหล่านี้มากขึ้นชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็สามารถเผยแพร่ออกไปได้กว้างขวางมากขึ้น อาจจะผ่านสื่อลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
ทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเริ่มไหวตัวสังเกตลูก ก็เริ่มพบว่าลูกตัวเองมีปัญหานะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาสู่การช่วยเหลือมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่อีกขณะหนึ่งปัญหาบางเรื่องก็มากขึ้นจริงๆ จากวิธีการเลี้ยงดูที่เรียกว่าผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องของคุณพ่อคุณแม่ อาจจะด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสังคมที่ซับซ้อนขึ้น ความเป็นเมือง ความที่ขาดครอบครัวขยาย คอยรองรับปัญหาเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาใหญ่โตนะคะ
ค่ะ
ภาพรวมตอนนี้ก็เลยดูเหมือนว่าเด็กๆของเรามีปัญหาสุขภาพจิตค่อนข้างจะมากทีเดียว
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะตีความคำว่าสุขภาพจิตโดยเฉพาะกับเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอมองว่ามันมาจากตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ ปัญหาของสุขภาพจิตนะคะ หลายๆคนอาจจะมองแบบมองปลาดมาก็นึกถึง พูดถึงเด็กนึกถึงก็พ่อแม่ก่อนเลยใช่ไหมคะโทษคุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยว่าเลี้ยงไม่ดีแน่นอน
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่มีส่วนด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามบางเรื่องเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมากับเด็กเลย ปัญหาพัฒนาการหลายเรื่องอย่างเช่น ความล่าช้า เด็กที่มีภาวะสติปัญญาล่าช้า
อืม
ถ้าเราเรียกง่ายๆอาจจะเรียกว่าปัญญาอ่อน แต่บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
ค่ะ
เด็กที่เป็นโรคออทิสติก อันนี้ก็คือเป็นปัญหาพัฒนาการที่ติดมาโดยกำเนิดเหมือนกัน ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงให้เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้น ที่เป็นโรคจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมากับตัวเด็กเหมือนกันไม่ใช่เป็นเพราะพ่อแม่เลี้ยงไม่ดี
อืม
นะคะหรืออีกหลายๆโรคซึ่งอาจจะพบน้อยกว่านี้นั่นคือสิ่งที่เป็นโดยธรรมชาติของตัวเด็กเอง
ค่ะ
และจะมีอาการแสดงออกขึ้นในแต่ละวัยเมื่อถึงเวลานะคะแต่ว่าอีกปัญหาส่วนหนึ่งที่แน่นอนเกิดขึ้นได้ก็คือพ่อแม่ที่มีปัญหาในการเลี้ยงดู
อืม
พ่อแม่บางคนสมัยก่อนเราอาจจะเจอว่าพ่อแม่ละเลยลูกสมัยนี้ก็ยังเจออยู่ในกลุ่มคนที่ต้องค่อนข้างลำบากดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ
หรือบางคน
ละเลยลูก
ทำงานมากเกินไป
ค่ะอาจจะเห็นความสำคัญของเรื่องอื่นมากกว่า
คือธุรกิจเป็นพันๆล้าน
อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอีกขณะหนึ่งบางคนเนี่ยธุรกิจอิ่มตัวแล้วมีหลายพันล้านแล้วพอแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ก็ปกป้องลูกมากเกินไป
อืม
ก็ไม่รู้วิธีเลี้ยงดูอีกนั่นแหละ
อืม
นั่นก็นำไปสู่ปัญหาในในลักษณะที่แตกต่างกันไปได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในภาพรวมแล้วทั้งตัวเด็กเองปัจจัยตัวเด็กเองปัจจัยของพ่อแม่และสังคมที่เปลี่ยนไปล้วนแล้วแต่มีผลต่อการเป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตในเด็กทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเด็กเขาจะมีการแสดงออกมายังไงคะเวลาที่เขามีปัญหาเนี่ยเพราะว่าเด็กบางคนคือบางทีเราดูแทบไม่ออกเลยนะคะว่าเด็กนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ปัญหาค่ะ ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขายังเป็นอะไรที่เติบโตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคงจะข้ามในกลุ่มของปัญหาสุขภาพจิตที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการไม่ได้นะคะเด็กที่เราจะดูออกว่ามีปัญหาพัฒนาการกลุ่มแรกเลยก็อย่างเช่นถึงเวลาที่ควรจะทำอะไรได้แล้วทำไม่ได้
ค่ะ อืม
ควรจะนั่งได้ควรจะยืนได้ก็ไม่นั่งไม่ยืนควรจะพูดได้ก็ไม่พูดควรจะสบตาพ่อแม่ก็ไม่สบตากลุ่มนี้อาจจะเป็นเรื่องของความล่าช้าทางด้านสติปัญญาปัญญาอ่อนหรือเป็นปัญหาของออทิสติกนะคะหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นปัญหาอารมณ์
อืม อืม
แต่ทีนี้เด็กๆเนี่ยเขามาบอกไม่ได้ว่าหมอคะหนูกลุ้มใจเด็กเล็กๆยังบอกไม่ค่อยได้หมอคะหนูเศร้าบอกไม่ได้สิ่งที่จะแสดงออกมักจะเป็นรูปแบบของปัญหาพฤติกรรมมากกว่านะคะปัญหาพฤติกรรมของเด็กเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นโดยเป็นโดยอารมณ์ที่ผิดปกติไปเช่นเศร้ามากเสียใจมากที่พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเด็กอาจจะออกมาในลักษณะของการกัดเล็บ
อืม อืม อืม
การดูดนิ้ว
อืม
หรือว่าการถอนผม
อืม
ความก้าวร้าวไม่ยอมไปโรงเรียนหรือว่าติดพี่เลี้ยงบางคนมากเป็นพิเศษติดของเล่นบางชิ้นมากเป็นพิเศษทั้งทั้งที่พ้นวัยที่จะติดของเล่นแล้ว
อืม
นี่เป็นปัญหาพฤติกรรมที่สะท้อนถึงปัญหาทางอารมณ์ของเขา
อืม
แต่ปัญหาทางพฤติกรรมบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์แต่นำไปสู่ปัญหาอารมณ์ได้อย่างกรณีตัวอย่างที่เล่าไปตะกี้คือกลุ่มของเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นอันนี้เขาเป็นปัญหาพฤติกรรม ชีวิตของเขาถูกกำหนดมาพร้อมกับความซุกซนมากอยู่ไม่นิ่งเขาก็จะยุกยิกยุกยิกแต่ความยุกยิกของเขาทำให้พ่อแม่รู้สึกหงุดหงิดเขาได้
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้มองเป็นลูกที่ไม่น่ารักพอไปโรงเรียนก็จะเป็นนักเรียนที่ไม่น่ารักเติบโตมาก็เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่ารักและแน่นอนที่สุดเลยค่ะไม่น่ารักไม่น่ารักแบบนี้ค่ะส่วนหนึ่งต่อต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะ
อืม
เข้าสู่วังวนของปัญหาชีวิตต่างๆรวมถึงการติดยาได้ค่อนข้างง่าย
อืมเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย
ไม่มีค่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
อยู่บ้านก็ไม่น่ารักอยู่โรงเรียนก็ใช่ไหมคะ อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องความจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วช่วยกันแก้ปัญหาเนี่ยเด็กอาจจะค่อยๆมีพัฒนาการจนเข้าสู่เด็กที่เหมือนเด็กปกติได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลายๆโรคเนี่ยสามารถพัฒนาเขาจนกระทั่งเขาอยู่ในโลกของคนปกติทั่วๆไปช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แต่ในหลายๆโรคถ้าหากว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เต็มที่
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่เข้าใจ
ค่ะ
คือถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะลูกเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ดื้อจังเลย ก็ตีไปเรื่อยๆ ก็จะแย่ทั้งพ่อแม่และตัวเด็กเอง แต่ถ้าพ่อแม่เริ่มรู้ว่าอ๋อแบบนี้เป็นโรคนะ อาจจะมียาช่วย อาจจะมีวิธีการดูแลเฉพาะเจาะจงสำหรับโรคนี้ แทนที่เด็กจะรู้สึกว่าเราเป็นสิ่งไร้ค่าที่พ่อแม่ปฏิเสธ เด็กก็จะเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราต่างจากคนอื่นนิดนึง แต่เราก็ทำดีในสิ่งที่เด็กอื่นๆทำไม่ได้ เขาก็จะเติบโตมาพร้อมกับความเป็นตัวตนของเขาที่น่าภาคภูมิใจเช่นกัน
อืม
แล้วก็สามารถเป็นภูมิคุ้มกันต่อปัญหายาเสพติดหรือปัญหาสังคมอื่นๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมค่ะซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่เข้มเกินไปก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจเด็กเด็กแย่แต่ถ้าเกิดตามใจมากเกินไปก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นคุณหมอหมายความว่าต้องหย่อนบ้างตึงบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรจะมีความเข้าใจถึงจิตวิทยาของเด็กด้วยนะคะ
ผัดกันหรือว่าไงคะ
ใช้คำว่าจิตวิทยาอาจจะฟังดูยากนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยจิตวิทยาเป็นอะไรที่มากับ สัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่ด้วย แต่ว่าถ้าเราปล่อยเฉพาะสัญชาตญาณของพ่อแม่ทำงานไปเรื่อยๆ คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะมีสัญชาตญาณของการปกป้องสูงนะคะปกป้องตั้งแต่แรกคลอดซึ่งอันนี้ถูกต้องนะคะ
อืม
แต่พอพ้นขวบปีแรกไปแล้วก็ยังปกป้องอยู่ยังคอยกันทุกอย่างไว้อยู่ เด็กก็จะไม่ได้สัมผัสสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะมีสัญชาตญาณในการอยากจะให้เด็กเอ่อเรียนรู้มากหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ปล่อยปล่อยลูกไป แต่หารู้ไหมว่าการปล่อยปล่อยของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วบางครั้งก็ปล่อยมากเกินไป
อืม
เผชิญกับอะไรที่รุนแรงเกินไป แล้วก็เกิดบาดแผลที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักไม่ใส่ใจได้เช่นกัน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็เป็นสัญชาตญาณที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมจากการอ่านหนังสือ การติดตามชมข่าวสารการปรึกษาผู้รู้
อืม
แล้วก็การทดลองปฏิบัติ แล้วก็ทบทวนใคร่ครวญอยู่เสมอ อันนี้ก็จะช่วยได้พอสมควรเลยค่ะ
อืมค่ะแหมเป็นเรื่องที่บางทีฟังแล้วเอ่อบางคนบอกโอ้โหกว่าจะเป็นพ่อแม่นี่ยากจังเลยแต่จริงๆแล้วนะคะเชื่อเถอะค่ะว่าคือความภาคภูมิใจถ้าเกิดว่าเราได้ทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราและทำด้วยใจรักทำด้วยความรักทำด้วยหัวใจนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะว่าแต่ถ้าเกิดว่าสภาพจิตใจของลูกย่ำแย่เอามากๆแล้วเนี่ยทางออกที่คุณหมอมองหรือว่าที่คุณหมอมีประสบการณ์มาเนี่ยจะช่วยแก้ไขได้อย่างไรเผื่อใครที่กำลังเจอกับปัญหานี้อยู่จะได้รู้ว่าตัวเองจะแก้ที่จุดไหนนะคะแต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะไปพบกับสารคดีในชุดของจุดหักเหกันก่อนค่ะ
อนาคตทางการศึกษาของนักเรียนชั้นประถมหกคนหนึ่งต้องดับวูบลง เพราะความคิดที่อยากจะลิ้มลองยาเสพติด แม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสแก้ตัวให้ไปศึกษาชั้นมัธยมที่ต่างประเทศอยู่หลายปี แต่ผลที่ได้รับคือบทเรียนราคาแพงที่เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้
รู้สึกเสียใจครับเสียใจที่ผมปล่อยเวลาให้มันผ่านไป เสียเวลาไปเฉยๆ ที่แบบ เขาส่งไปเรียนได้เรียนหนังสือได้อะไรแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนนะตอนนี้ก็คงถ้าเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกับผมตอนนี้ก็มหาลัยปีสองอะ แต่แบบผมก็ ยังไม่มีอะไรเลยมีแค่วุฒิป หกครับ
เมื่อกลับมาบ้านและพบกับความเปลี่ยนแปลงของบุคคลในครอบครัวที่เขารักมากทำให้เขาเริ่มสำนึกตัว
กลับมาแม่ก็เลยไม่พูดด้วย เพราะแม่เขารู้ว่าผมกลับมาใช้มันอีก แม่เขาก็เสียใจครับตอนนั้น แม่เขาเสียใจมากเขาไม่พูดกับผมเลยตอนนั้น ก็จะรู้สึก รู้สึกเสียใจครับ ทำไมแม่เขาแบบมองผมเป็นส่วนเกินไปแล้วอะไรเงี้ย แต่แบบแกไม่พูดครับแต่แกร้องไห้ตอนนั้นจะรู้สึกว่าอยากจะให้แม่กลับมาเป็นแม่คนเดิมอะ อยากจะให้แม่คุยกับผมเหมือนเดิมพูดกับผมเหมือนเดิม
ถึงวันนี้จิรวุฒิตั้งหลักให้กับชีวิตตนเองได้แล้วด้วยความรู้สึกสำนึกในความเป็นลูกที่ดีที่อยากสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เป็นพ่อแม่แม้จะเสียเวลาไปกว่าเจ็ดปีแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่สายเกินไปที่เขาจะเริ่มต้นอนาคตทางการศึกษาอีกครั้ง
ทุกวันนี้เด็กไทยนับล้านคนจมดิ่งในวังวนยาเสพติด อย่าปล่อยให้ทั้งชีวิตของพวกเขาต้องจมหายไปกับยาเสพติด ให้อภัยให้โอกาสให้ชีวิต ปรึกษาปัญหายาเสพติดโทร หนึ่งหนึ่งหกห้า รวมพลังครอบครัวไทยสู้ภัยยาเสพติด
ค่ะก็กลับมาพูดคุยกันต่อกับคุณหมออมพรนะคะคุณหมอคะเมื่อสักครู่นี้ได้ ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเด็กเกิดมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะแสดงออกด้วยวิธีใดอย่างที่คุณหมอบอกถอนผมกัดเล็บหรือบางทีอาจจะรุนแรงกว่านั้นกรีดกรีดหรือร้องไห้ตลอดเวลาตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะค่อยๆแก้ไขตรงไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะเวลาที่เด็กแสดงออกมาเป็นปัญหาพฤติกรรมแล้วนะคะเอ่อมันคงต้องแยกเป็นสอง สองเรื่องนะคะอันที่หนึ่ง เด็กทำ ลักษณะนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะคะอันนี้คือต้นเหตุที่แท้จริงที่จำเป็นที่ต้องแก้
อืม
นะคะอันที่สองเมื่อเด็กทำพฤติกรรมบางอย่างไปเรื่อยๆแล้วอย่างเช่น กัดเล็บไปเรื่อยๆแล้วเด็กจะเริ่มเคยตัวเริ่มเป็นนิสัยถึงแม้
อาจจะไม่ได้เป็นสภาพจิตใจแย่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะหายเครียดละ
อืม
ก็ติดไปแล้วอะค่ะก็เพลินไปอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมตรงนั้นนะคะ
อ๋อ อืมค่ะ
กลับมาที่ประเด็นแรกก่อนความเครียดนั้นคืออะไรอันนี้ค่ะคือสิ่งที่จะแก้ปัญหาเด็กได้อย่างยั่งยืนที่สุดพ่อแม่คงต้องสังเกตว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกับพฤติกรรมของเด็กค่ะเด็กเขาจะน่ารักค่ะเขาจะไม่เก็บความเครียดสิบปีที่แล้วมาเริ่มแสดงออกตอนนี้พอรู้สึกปุ๊บก็มักจะแสดงออกค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นลองมองสิ่งแวดล้อมเช่นมีน้องใหม่หรือเปล่าเข้าโรงเรียนใหม่หรือเปล่า
อืม อืม
นะคะถ้าเป็นสองกรณีนี้นะคะหรือว่ากรณีอื่นๆที่เราแก้ไขไม่ได้อย่างเช่นมีน้องใหม่เอาน้องไปคืนโรงพยาบาลก็ไม่ได้
อืม
นะคะ ไปโรงเรียนใหม่ไม่อยากไปโรงเรียนก็ไม่ให้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้อีกนะคะถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยก็แสดงความใกล้ชิดเด็กให้มากขึ้นนะคะให้รู้สึกว่าเรายังปกป้องเขาอยู่เรายังรักเขาอยู่เขายังเป็นคนสำคัญอยู่เสมอสักระยะหนึ่งเด็กจะเริ่มปรับตัวได้แล้วก็ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีอื่นๆที่เราแก้ไขได้อย่างเช่นเด็กกัดเล็บเนื่องจากว่าพ่อแม่ทะเลาะกันคุณพ่อคุณแม่ต้องมามองแล้วค่ะเราเราจะทะเลาะกันไปทำไม
อืม ค่ะ อืม อืม
มีวิธีการอื่นอีกไหมที่ดีกว่าการทะเลาะกันหรือว่าคุณพ่อกลับบ้านดึกมากเลยอะไรทำนองนี้แก้ไขที่ต้นเหตุเด็กก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าพฤติกรรมบางอย่างทำให้เด็กติดจนกระทั่งไม่ดีขึ้นอย่างที่ได้เรียนไปนะคะกัดเล็บแล้วอะไรทำนองนี้อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กนะคะเด็กที่ติดนิสัยกัดเล็บระหว่างที่เราเห็นเขาทำท่าจะกัดเล็บแล้วกำลังจะเอานิ้วเข้าปากเนี่ยรีบชวนเขานะคะชวนเขาทำโน่นทำนี่
อืม
ปัญหาหนึ่งที่เด็กมักจะติดกับพฤติกรรมนั้นซ้ำๆคือเด็กเริ่มเบื่อสิ่งแวดล้อมไม่มีอะไรสนุกกว่าการกัดเล็บหรือว่าการถอนผมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆที่ดึงให้เขาเพลินได้เพลินกว่ากัดเล็บแล้วนะคะ
อืม อืม
ถ้าหนักกว่านั้นถึงแม้จะเอาของเล่นใส่มือก็แล้วชวนเล่นด้วยกันก็แล้วก็ยังยืนยันที่จะกัดเล็บต่อไปบางท่านก็แนะนำว่าหาสติ๊กเกอร์มาแปะที่เล็บนะคะหรือว่าพูดคุยกับเด็กในกรณีที่เด็กเริ่มโตขึ้นแล้วบอกว่าเนี่ยเวลาที่หนูไม่กัดเล็บนะหนูน่ารักมากเลยใช้วิธีการเชิญชวนในสิ่งที่เป็นทางบวก
อืมอืม
แทนที่จะรอให้กัดแล้วก็ตีมือ
อืม
นะคะก็กลายเป็นว่าก่อนกัดก็ชมเลยว่าอุ๊ยเนี่ย
ค่ะ
พอไม่ทำแล้วน่ารักจังเลยเก่งจังเลยคุณพ่อคุณแม่ชื่นใจหนูทำได้ให้ดาวให้รางวัลไปสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดทอนปัญหาที่
อืม ค่ะ ค่ะ
แสดงออกทางพฤติกรรมเหล่านี้ได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะคะแต่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเวลาเกิดจะเกิดขึ้นเร็วเวลาหายจะไม่หายเร็วทันใจนะคะอาจจะใช้เวลาสองอาทิตย์สามอาทิตย์คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องหนักแน่นต้องใจเย็นแล้วก็สม่ำเสมอกับวิธีการที่ตัวเองใช้สักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่รีบท้อใจนะคะ
อืมต้องใช้เวลา ค่ะ ค่ะและในกรณีที่เด็กเอ่อมีมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่หรือเรียกว่าเด็กมีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบต่ออะไรได้บ้างคะ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
ที่ที่ที่คุณหมอเห็นชัดๆเนี่ยมันจะนำพาเด็กไปสู่สิ่งอะไรได้บ้างอย่างอย่างแรกที่เรารู้คืออาจจะสิ่งเสพติดและมีอะไรได้อีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเอ่อเราเคยมีมีโรคโรคเลยนะคะถือว่าเป็นโรคโรคหนึ่งเลยคือโรคขาดรักนะคะเด็กที่ขาดความรักเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กๆซึ่งอยู่ในวัยเจริญเติบโตเราอาจจะพบว่าเขาเนี่ยตัวเล็ก
ที่มันเลวร้าย อืม อืม
น้ำหนักตัวเล็กกว่าปกติป่วยบ่อยนะคะความรักที่ต้องการความใกล้ชิดที่ต้องการเนี่ยพอไม่ได้รับเด็กกลายเป็นเด็กภูมิต้านทานต่ำไปเลย
อืม
กระเสาะกระแสะเดี๋ยวไข้ขึ้นเดี๋ยวอาเจียนเดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนอกเหนือจากนี้แล้วตัวเล็กแล้วเด็กจะยังมีสติปัญญาที่ดูค่อนข้างช้า นะคะแทนที่จะเรียนรู้อะไรได้มากก็เรียนรู้ไม่ค่อยได้เงอะงะเหม่อลอยไม่มีสมาธิเพราะว่าใจเขาไม่ได้มีความสุขนะคะ
อืม
แน่นอนค่ะบันไดอันนี้เป็นบันไดขั้นต้นๆไปสู่การเสพติดอันนี้เป็นบันไดขั้นต้นๆไปสู่การเป็นอาชญากรอื่นๆแม้แต่การหยิบฉวยขโมยของก็เชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งมาจากปัญหาสุขภาพจิตที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็เพาะบ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาที่รุนแรงนะคะ
อืม อืม
นอกเหนือจากตรงนี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบได้ค่อนข้างมากในสังคมทุกวันนี้ก็คือปัญหาในการปรับตัวกับคนอื่นเขาเราต้องยอมรับว่าเด็กทุกคนโตมาต้องอยู่กับเพื่อนกับฝูงกับโรงเรียน
ค่ะ
ถ้าเด็กเนี่ยขาดความรักเด็กเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตเด็กจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้
อืม
เนื่องจากเด็กไม่รู้ว่าการแสดงออกแบบดีๆเขาทำกันยังไง
อืม
เด็กไม่รักตัวเองมากพอที่จะรักคนอื่นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับใครก็จะใช้คำพูดที่กระโชกโฮกฮากเวลาหงุดหงิดไม่พอใจอาจจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงขว้างปาข้าวของ
อืม
อะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นภาพที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกๆของเราแน่ๆนะคะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะเราต้องช่วยกันค่ะ และถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยอย่าเก็บไว้เพราะบางคนไม่ไม่ไม่กล้ายอมรับ อาจจะไม่ยอมรับว่าเฮ้ย
ค่ะ
ว่าลูกคงจะเป็นแบบเด็กกำลังเติบโตก็มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้วิธีสังเกตใช่ไหมคะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องใกล้ชิดนะคะแล้วก็ต้องไวต่อปัญหาด้วยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วและบางครั้งต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนในใจเลยค่ะว่า
ค่ะ อืม
พฤติกรรมบางอย่างเนี่ยห้ามทำเด็ดขาดเช่นการทำลายข้าวของ
อืม
เวลาหนูโกรธเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะแบบลูกขว้างปาขวดปาแก้วแล้วรู้สึกว่าเขาโมโหอยู่ไม่เป็นไรเขายังเล็กไม่ใช่ค่ะ
อืม
เล็กแค่ไหนก็ควบคุมอารมณ์ได้หัดตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะเพราะถ้ารอให้โตก็จะคุมเขาไม่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่สำคัญพ่อแม่ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วยถ้าเกิดว่าโกรธปุ๊บเราตีปั๊บเด็กเขาก็คิดว่าการตีนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเขาอาจจะไปใช้วิธีนี้กับคนอื่นได้
แน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเขามองว่านี่คือการแก้ปัญหาค่ะการใช้กำลัง
ค่ะ นะคะซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกวันนี้เราก็คุยกันว่าเอ๊ะพ่อแม่ควรจะตีเด็กไหมจำเป็นหรือเปล่า หรือว่าใช้วิธีอื่น วิธีการลงโทษที่มันอาจจะ รุนแรงน้อยกว่า หรือว่าใช้เหตุใช้ผลคุยกันมากกว่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่คิดว่ามันจะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยไม่ได้รับการปลูกฝัง
ค่ะ
ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่คิดว่าอยากจะปรึกษาพูดคุยนะคะ ก็ยังฮอตไลน์ได้ หนึ่งหนึ่งหกห้า อันนี้เป็นสายด่วนเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดมีสายอื่นอีกไหมคะที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตโดยตรง
ค่ะหมายเลขหนึ่งหกหกเจ็ดก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตโดยตรงนะคะหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ของหน่วยงานของกรมสุขภาพจิตหลายแห่งก็สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องของการดูแลเด็กในเรื่องของปัญหายาเสพติดแล้วก็ปัญหาครอบครัวได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานของกรมสุขภาพจิตทุกแห่งเลยค่ะ
ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะทางคลินิกชาวบ้านของเรานะคะจะมอบสองเล่มนี้ให้กับคุณผู้ชมที่เขียนจดหมายเข้ามาสิบท่านแรกนะคะอย่าลืมสแตมป์นะคะสอดมาด้วยนะคะเราจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยละค่ะทำอย่างไรเมื่อใจเป็นทุกข์แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกห้า หนึ่งหนึ่งหกห้าสายด่วนยาเสพติดนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะต้องขอบพระคุณคุณหมออมพรที่สละเวลาให้กับรายการของเราค่ะ
ยินดีมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะไปพบกับรายการในช่วงของสารคดีนะคะเป็นสารคดีของบ้านสีขาวค่ะ
การสูบบุหรี่ก่อให้เกิดโทษต่อสุขภาพทั้งตัวของผู้สูบเอง สมาชิกในครอบครัว และคนที่อยู่ใกล้เคียง ถ้าคุณพร้อมที่จะเลิก คุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ ทิ้งอุปกรณ์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เป็นเครื่องเตือนใจ ควรปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันที่เคยชิน เพื่อไม่ให้นึกอยากสูบบุหรี่ หากำลังใจจากครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเพื่อร่วมสนับสนุน งดดื่มชากาแฟหรือสุรา ให้ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำผลไม้แทน เบี่ยงเบนการสูบบุหรี่ด้วยการออกกำลังกาย สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ หรือฝึกสมาธิค่ะ โปรดอย่าทำร้ายสุขภาพของตัวคุณเอง คนในครอบครัวและคนที่อยู่รอบข้างด้วยการสูบบุหรี่นะคะ หยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้เถอะค่ะ เมื่อคุณเลิกบุหรี่ได้แล้ว อย่ากลับไปสูบอีก เพราะการเลิกสูบบุหรี่ในครั้งต่อไป ต้องใช้ความอดทนและแรงใจเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าค่ะ
สบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา
เกร็ง บิด กระตุกไปได้ แม้ว่าผู้ป่วยจะต้องกลับมาฉีดยาซ้ำทุกๆ สามถึงหก เดือนก็ตาม แต่ตลอด สามถึงหก เดือนนั้น ผู้ป่วยไม่ต้องกินยาใดๆเลย และสามารถกลับเข้าสู่สังคมประกอบงานอาชีพได้
ค่ะสำหรับภาวะ spasticity และ dystonia นะคะ หรือภาวะกล้ามเนื้อเกร็งบิดกระตุกที่หมอได้